I ain't like no one you met before. I'm running for the front when they're all running for the door. And I won't sit down, won't back out. You can't ever shut me up, 'cause I'm on a mission and I won't quit now. In a world full of followers, I'll be a leader. In a world full of doubters, I'll be a believer. I'm stepping out without a hesitation, because the battle's already been won. I'm sold out with every single step that I take now. With every drop of blood left in my veins, I'm gonna be making it count. I am sold out.
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออายค่ะ
ชื่อซันโวครับ
ชื่อเมสไซค่ะ
อืมแล้วเป็นอะไรกับผู้ตายค่ะ
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่แหละค่ะ แต่ไม่ได้สนิทกันนะคะ แค่ทำงานด้วยกัน
โซดาเหรอ ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีครับ ผมก็คอยซื้อขนมซื้อน้ำไปให้ตลอดว่างๆก็เดินไปหา แล้วก็แบบบางทีเดินผ่านห้องโซดาอย่างเงี้ยโซดาสอนอยู่ก็แอบถ่ายรูปเก็บไว้นั่นแหละเอาไว้ดูเป็นกำลังใจตอนทำงานครับ
เป็นเพื่อนสนิทค่ะ สนิทมากด้วย
แล้วเจอกันครั้งล่าสุดตอนไหนคะ
เจอกันครั้งล่าสุด ตอนกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ แล้วก็ มีเมสไซอีกคนนะคะ
ก็เจอกันตอนเช้าค่ะ ตอนเข้าแถว แล้วก็ตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ มีอายด้วย หลังจากนั้นเราก็แยกย้ายกันค่ะ ไม่ได้เจอกันอีก
ครั้งล่าสุดวันนี้ไม่เจอเลยครับเพราะว่าวันนี้สอนทั้งวันกว่าจะได้ลงมาก็เกือบตอนประชุมนั่นแหละ
แล้วคุณรู้หรือยังคะว่าซันโวเนี่ยเขาชอบโซดานะคะ <laughs> แต่ว่าแบบโซดาเขาไม่น่าจะชอบอะค่ะ feel แบบไม่สนใจอะค่ะ
อายเหรอ ก็เหมือนเคยเห็นโซดาทวงเงินอยู่พักหนึ่งอะไม่รู้ไปติดเงินยืมเงินอะไรกันแต่เห็นว่าก็น่าจะหลายหมื่นนะอายมันก็ไม่คืนสักที
เรื่องยืมเงินเหรอคะ เป็นเรื่องจริงค่ะ
แล้วเอาเงินไปทำอะไรอะคะ
เหตุผลในการยืมเงินเนี่ยมันสำคัญต่อคดีมากเลยเหรอคะ แล้วแค่ยืมเงินแค่ไม่กี่หมื่นเนี่ยมันไม่ถึงขั้นต้องฆ่าคนหรอกนะคะ
เวลาเจออายอะค่ะ เขาจะชอบเอาเรื่องของโซดามานินทาให้ฟัง แต่ทั้งๆที่รู้นะคะว่าเรากับโซดาสนิทกันมาก แต่ก็ยังเอาเรื่องวันนี้มาเล่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไม
เมสไซเหรอคะ เขาก็เป็นเพื่อนรักกันนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แล้วก็เห็นสนิทกันตั้งแต่ตอนอยู่ปีหนึ่งแล้วอะค่ะ
ส่วนเมสไซเหรอ จะเข้าไปหาโซดาทีไรก็เจอมันตลอด มันอยู่ไหนโซดาก็อยู่นั่น ไปด้วยกันทุกที่สนิทกันตลอด ไม่รู้ว่าคิดเกินเพื่อนหรือเปล่านะ
เรารู้สึกว่าซันโวนิสัยไม่ดีอะค่ะ เขาชอบมายุ่งกับโซดาเกินไป บางทีเขาก็มาแอบถ่ายโซดาอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันคุกคามเกินไป
ก็ชอบอะครับ ก็แค่ชอบ มันคุกคามตรงไหนครับ
เรากับโซดาสนิทกันนะคะ เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ เราก็ห่วงเป็นธรรมดา มันก็ไม่แปลกหรือเปล่าคะที่เราจะปกป้องเพื่อน
บินไปในท้องนภา ให้ไกลจนลับสายตา เดินทางไปบนดวงดาวที่เราต้องการ มีใจเป็นห้องเชื้อเพลิง เพื่อเอาความฝันไว้เติม ลืมโลกใบเดิมที่เราจากมา ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป บินไปเลยถ้ามั่นใจ ความกลัวจะไล่ไม่ทันทะยานขึ้นไปแม้ใครจะขวางวันหนึ่งจะพบเรื่องจริง จากสิ่งที่เรียกว่าฝัน จะรู้อะไรทำไมได้ลอง ไม่มีกำแพง ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆ และไม่มีทางที่แรงโน้มถ่วงจะฉุดให้เราถอยไป
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้ Here we go, here we go, here we go และไม่มีใครจะหยุดพวกเราไว้
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฝืนไม่มีหนีไม่พ้นถ้าผัวรู้ว่าสน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นพายแข่งแหลงเรื่องเพื่อนละพัวเพื่อนโยลอ คอยส่องทุกเช้า อัพรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวเมื่อคนล้อ มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล้อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องหลบตีนต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวชื่อมีดงอชื่อมีดงอชื่อมีดงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดี ยว ที่อรอ นั้น ไอยกหยอ ออกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวนะกลัวต้องหลบตีนนะต้องหลบตีนต้องหลบตีนหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวชื่อมีงอชื่อมีงอชื่อมีงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว
น้องเอ้ยยาโอโรยาโอโรยาโอโรไม่น่ารักจะถูกตีเดียวถูกตีเดียวถูกตีผัวน้องกามี ใส่น้องถึงใจง่ายน้องเอ้ยอย่าลิกดิกอย่าลิกดิกอย่าลิกดิกลุกลิกไล่ใจอย่าไล่ใจอย่าไล่ใจเที่ยวบาผู้ชาย ว่าหยุดได้แล้วเล่ ที่บ่าวเตือนนาง ก็เพราะหวังดี